เออคอนเล่นเก่ง
เล่นคอนเป็นคือสุดยอดอะ จังหวะต้องดี
แต่คอนนี่ถ้าเล่นเก่งนี่มันเขาเรียกอะไรเทศกาลดีอ่ะ มันฆ่าปิดคิวดีเวลามันพลาด
แค่ไลท์ แค่ตีแบบเบาๆก็
เออไซไลท์อ่ะไซกระโดดไซไลท์อ่ะ
ปิดคิวแล้ว
สวยๆอ่ะ
ไม่ต้องในชาร์จเลย
อยู่ สวยๆฟิวเลยกู
เอาแล้ว โอ้โหเก่งแฮะ
โดนแค่อะไรกู
โอ้เก่งแฮะโอ้โหมาเป็น combo เลย ชิบหายเกต
เมื่อกี้เกรดสองตัวเราไป ตายแล้วหนึ่ง เรียบร้อย
<laughs> ขอตักจึก
ช่วยช่วยช่วยกระโดด ช่วยรอย
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยมันดักสวยมากเลยมันดัก
อุ้ย
อุ้ย มันเป็นในจิ้มเป็นโดนแล้ววะ
สวย combo เพื่อนมาเลย
จิ้มเป็นโดนเลย จิ้มเป็นโดนเลยพวกกู จิ้มเป็นโดนพวกกูไม่ใช่จิ้มเป็นโดนพวกกู อุ้ยสวยเมื่อกี้
โอ้โทษโทษโทษ
กูได้ธนูที่กูดรอปไว้มึง
โอ้ โอ้
เอามันตัวเดียวมึงนี่
ใช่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 ไม่น่าวิ่งเข้าไปหา โอ้โดนอะไรวะ โอ้ทำไมโดนธนูวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอะเออสวย นี่ตายแก อุ้ยสวย อุ้ยเหี้ยตาย มึงไม่ตายแล้วนี่ อันนี้มิ่งเถื่อน
โอ้
อืม ช่างบอจออะไรกัน
อุ้ย จบแล้ว
ตายหนึ่ง เฮ้ยได้อยู่อ่ะหรือเปล่าไม่ได้เรื่องมันเยอะว่ะ
เฮ้ยสแปมนะเว้ย
ไอ้เหี้ยนี่เดมคนไหนไดมอนด์แล้วก็ลืม
เจอจะรัด
ไอ้เหี้ยมันกระโดดทำไมอะ สแปมอิทลิสแล้วอ่ะ ดูดิ เฮ้ย
<laughs> มีแต่ signature ให้ดู โชว์ signature อย่างเดียวบอกเลย
ให้เป็นแต่ signature พ่อสอนแต่ signature
กดกด
เอากูซิกกลับอ่ะซิกกูไม่ได้นิดนึงนะ
ไกลเท่าเหรอ
กูเหี้ยมันดักข้างบนข้างล่างกูเหี้ย โจซิกนี่มันแข่งโจ signature
ไกลเท่าเหรอ
อุ้ย ไกลไม่เท่าแรงแรงไม่เท่าแต่กู กูเชี่ยมันทำไมมันแค่กระจายอย่างนั้นวะ ซิก อุ้ยอุ้ย นิดนึง เอ้าหลบไม่ทันว่ะ หลบก่อน อุ้ย วาร์ปหนีไม่ใช่ เออ
เอ้ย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 อยู่ดีมาเหมือนเป็นอะไรบางอย่างตกลงมา
บูม บูม skill นี่ควรตีใช้ได้อยู่ว่ะ
โอ้โห
แต่มันเบาว่ะรู้สึกเหมือนจะแรงนะแต่เบา
มันไม่ได้เบาหรอก
เอ้าเหี้ย
เอา สุดยอดสุดยอด
ลืมไฟ
ได้ไฮไลท์แล้ว
ลืมไปกระโดด กระโดดใช่
มีไฮไลท์เยอะเลยอะ
ชิบหาย ขึ้นได้แป๊บนึงตกเลย